สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วกับผมช่องโจโจ้เที่ยวทั่วไทยท่องเที่ยวไปด้วยกันนะครับ ก่อนอื่นเพื่อไม่ให้พลาดการรับชม อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือน สำหรับวันนี้นะครับ ผมจะมารีวิวการทำหมูแดดเดียวให้ได้ชมกัน ซึ่งเป็นเมนูง่ายๆ ใครก็ทำได้ มาติดตามรับชมกันได้เลยครับ ซึ่งก่อนอื่นนั้นนะครับ ผมไปซื้อหมูมาประมาณครึ่งกิโลกรัม เราก็เอามาหั่นเป็นชิ้นนะครับ ชิ้นไม่เล็กไม่ใหญ่มาก ประมาณ 1 นิ้วมือนะครับ เมื่อได้เนื้อตามที่ต้องการแล้วนะครับ เราก็เตรียมเครื่องปรุงนะครับ ที่จะนำมาใช้ในการทำเครื่องปรุง ซึ่งเครื่องปรุงที่ผมนำมาใช้นั้นนะครับ ก็จะมีกระเทียมนะครับ ซอสหอยนะครับ และก็รสดี ซึ่งแล้วแต่ใครชอบนะครับ บางคนก็จะใส่ซีอิ๊วขาว หรือไม่ก็พริกไทยป่นนะครับ เราก็ไปบุบกระเทียมให้เรียบร้อยแล้ว เรานำส่วนผสมนะครับ ทั้งหมดมาคลุกเคล้าเข้ากับหมูที่เราหั่นไว้แล้วนะครับ ให้เข้ากัน เมื่อเสร็จแล้วเราก็สามารถที่จะนำไปตากแห้งได้เลยนะครับ ซึ่งการตากแห้งของผมนั้นนะครับ ก็ไม่ได้ตากนานนะครับ ประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะครับ เราก็ไปกลับเนื้อด้วย ไม่ให้เนื้อมีความแห้งจนเกินไป เป็นเมนูง่ายๆครับ ใครก็ทำได้นะครับ ซึ่งเมนูนี้นะครับ สามารถที่จะถนอมอาหารไว้ได้กินนานๆ หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้ หากใครชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องโจโจ้เที่ยวทั่วไทยท่องเที่ยวไปด้วยกันด้วยนะครับ